สวัสดีค่ะ มาติดอุปกรณ์ทำน้ำอุ่นนะ
เดตทุกวันนะครับบ้านของแม่อ้วนนะ
เพราะอันนั้นก็สำหรับ ฟักมานั่นแต่ว่า
แสดงว่าจ่าอยู่ข้างนอกก็ติดตามเรื่อย
ตัวนี้สองระดับ
เออ
ถ้าว่างถ้ามีเวลาว่างก็เปิดดู
อืม
เอาเอายอกันช่างไม่รู้แล้วว่าอันนี้คืออะไร
เอาตัวนี้เลยเนาะ
เอาเนาะการช่าง ซื้อมวนเหรอ
เบิ่ง
อันนั้นมันจะระดับระดับเดียว
ติด
สอง แต่มันเลื่อนกันได้ลงได้
เอาไปพูดนี่ก็
นี่ไง
อืม
ที่ยึด ที่ยึดฝักบัว โอ้คมเลยวะทะลุกระเบื้องได้ปะ อ๋อมีผูกน้ำ
เบิกเงินหรอบ่ยาชี
เบิกจังไดป้าบอกว่า ป้าบอกว่าไม่มีสักบาทในกระเป๋าป้านี่
แม่นบ่
อืม
ก็คือจน
อืมเล่าอันเมื่อคืนนี่เล่าอัน เงินนะเล่า อันติดยอดกฐินให้ เอฟ ซี เบิร์ดแล้วว่านะแล้วยังบ่ทันได้ไปเบิกมา
อ๋อ
ก็เลยให้เอายอการสร้างเฮ็ดงานก่อนแล้วค่อย ค่อยมาเบิกกับเราแล้วว่าเท่าใดก็ได้ เอาบินมา
ขึ้นไลฟ์สดปานนี้โทรมาสิรับบ่ล่ะ
นี่นะคะสิเครื่องทำน้ำอุ่น ของอะไรชาร์ปเหรอ
อันไล่สดนั่นน่ะบอก
ฮะ
หรืออะไรเนี่ย
บีโก้บีโก้
กะย่านนี่ละจังค่อยไปน่ะ
เห็น
บีโก้
เห็น
มันมันมีเงินสำรองนี่ละ
แอร์ก็อะไรแอร์แอร์ก็ตัวนี้
ก็ยังบ่ทันได้ไป
เนี่ยยี่ห้อนี้
นะรุ่นนี้มานะ
อ่า
แต่ว่ามี
เห็น
ให้
ไฟอยู่บ่
ป้าชอบซื้อ
ให้ป้าลงไลฟ์ก่อนค่อยไปกับป้า
รุ่นนี้นะไอซีเนาะ
มีเหรอเนาะ
บ่มี
อ๋อนี่นะคะซี
บ่มีบ่เอ้า
อ่า
ไป
ช่างไฟหมองู
ไปเอาไปเอาไปไป
อ่ะหมองูหมอไฟ
ก่อนก่อน
นี่นะคะสิ
ไปรับประกัน
มันจะแลดูมืดหน่อยนะคะเพราะว่า
สองปี
อ่ามา
แบตก็จะหมดแล้วนะเขาก็เลยจะถ่ายแล้วเขาก็จะไปแล้ว
ไม่ต้องเกรงใจไม่ได้ ประตูจะลองปิดแล้วลองเปิดดูค่ะล็อกได้เหรอ ล็อกไม่ได้
เบอร์ เอ่อเอ่อร้อย สามร้อยสองศูนย์
ก็มีเหมือนกันนะคะเขาเอา
มันต่างมันมีลาย
อันนี้เป็นถุงที่เขาใส่ผ้าอันนั้น
ว่าไม่ได้มันคือภาษา
ใส่ผ้า เก็บไว้
ก็เจ็บท้องแล้วมันแล้ว
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ผู้หนึ่งกวดเงียบผู้หนึ่งไปเขา
มาอีกห้องหนึ่งนะคะห้องนี้ เราจะไปจ่ออยู่ที่เดียวกันไม่ได้
บอกก็ยากผมแล้ว
ใช่นี่คืออะไร
อันนี้มันคืออันนี้
เลยบอก
เออ
อุปกรณ์
เหรอ
เคลียร์ ค่ะกวาดกวาดลงไหมเอาผ่ามาถู
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ถูอยู่บ่ ถูเลยบ่
ยังเขายังติดไม่เสร็จเลย
เขายังติดไปแล้ว
เขาเอ็ดอยู่นี่แหละมันก็เลย เลยเขามาซักไว้
ยังติดอะไรอีกก็ไม่รู้น่ะอยู่
ห้องนี้เสร็จแล้วมั้ง
นะยังมีอีกนะ
อ๋ออันนั้นมัน อันนั้นมันที่ให้ไว้ในห้องน้ำ
ไม่ใช่มีทุกห้องเลยนี่ก็มีห้องนั้น
แม่นบอกว่า
ราวราวแขวนผ้าอะไรหรือเปล่า
เรา เราเราแขนผ่านี่มันบ่มันบ่แม่นแม่นบ่ เหรอ แขวนในห้องเหรอ
ราวแขวนผ้าเช็ดตัวอะไรอยู่ในห้องนี่แหละ นี่นะคะที่ กวาด กวาดแล้วเขายังติดไม่เสร็จนะคะอุปกรณ์ยังมีอยู่
เมื่อเขาทำเสร็จเขาต้อง
ผ้าม่านก็สวยเนาะ
ต้องรื้อต้องรื้อที่นอนออกเลย
อืม
เอาไปซัก
ถ้ามี อ่ามีสีมาแต้มแต้มแต้มข้างบนเนาะ สวย
เอาเอา
ดูสิ ปิดห้องก่อนเลยมีบุญเข้าไปนอน
เขานี่เขา
อันนี้เขาเอาเก็บไว้ย่าบอกให้เก็บไว้เป็นในนั้น
เขาเสียบไฟ ถุงเหรอ
อืม
ถุงผ้าม่าน
อืม
ไหนละเพื่อนมัน
ฮะ
มีเพื่อนมัน
เพื่อนอยู่นี่ อยู่ในห้อง โอ้โห แปดนาทีพากันหนีมืดหมดเลย อ่านี่นะช่างมืด
อ้าวชิบหายเลย
อ่ะจะตีนี่นะคะ บ้านสวนผัก โอ้ นี่นะคะตี อ่านี่ที่นอน โต๊ะกินข้าวบาส นะคะ สวยมากเลยโต๊ะกินข้าวยังมีอ่า ผ้าห่มอีกหนึ่งชุดนะคะ นี่ อากาศน่านอนเดี๋ยวป้าที่บ้านจะเก็บใบกะเพราหน่อยนะ นี่กะเพราแดงนะ มันก็จะหอมเป็น พิเศษนะคะกะเพราแดง เราเด็ดมันก็แตกแล้วเรามาทำความสะอาดเราก็ไปรดน้ำต้นไม้ ความจริงเด็ดแล้วให้มันแตกอีกนะพี่ เราจะเอาเม็ดผัก ไปด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ